เอาเอาเอา เอาครับ โอ้โห โอ้โหหลานลงได้นะก็ลงได้ครับนักแกะเราไม่กลัวครับโอ้โห นี่ฮะ เอ๊ นักแกะเราถือว่าสุดยอดนะครับนี่ครับไม่กลัวครับโอ้โห อ้าวอ้าวยังไม่ได้ที่ครับยังไม่ได้ที่ครับ อ้าวยังไม่ได้ที่ขยับนิดนึงโอ้ใส่เต็มกล่องเลยครับดูเลยครับ โอ้โหฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆครับให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับสายรถดั้มจันทบุรีนะฮะวันนี้เขาทำงานกันอย่างขมักเขม้นเอาเบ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 า โอ้โห โค้งครับโค้งครับ
รู้ว่าลูกผีต้องแก้เกมมาแล้วเนี่ย
อ่าอันนี้ตีวงครับเขาเรียกว่าตีวง
ลูกผีต้องแก้เกมมาแล้ว
นี่ครับ ตีวงเทให้อย่างสวยงามเลยครับ
ไอ้เหี้ยเหรอ
เพื่อกบหลุมภูเขาไฟ <laughs> นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สดแล้วก็มาเอากันต่อ นี่ขับกันทั้งวัน ลุยครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหผิดล่องครับแต่ก็ขึ้นได้ครับ โอ้โห โอ้โห โหดน่าดูครับ โอ้โห เบา โอ้ โอ้โห ไม่ติดครับโอ้โห ฟังเสียงท่อแล้วก่อนครับ แม่แรงจริงๆคันนี้ ถอยโหดมากครับ เอาครับเรามาชมกันต่อครับ บึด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 ออกได้สบายครับ เอาละครับ โตโยต้าไมตี้ครับมาแล้วเอาโค้งหน่อยครับโค้งหน่อย อึ๊บโอ้โห อ้าวยกเสร็จแล้วก็ไปเอามากันต่อเลย โอ้โหท่อออกข้างครับ สุดยอดอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะรักนะจุ๊บจุ๊บ เอาครับมาครับมา เอา ยังไม่ทันไรล้อลอยไปซะแล้วครับ อือหือ <laughs> โอ้โหเอา เอาครับโอ้โหยังไม่ทันไรเล่นล้อลอยกันไปซะแล้วครับ จมครับโอ้โหไม่ขึ้น เอาฮะคันนี้เกียร์สองลูกนะครับ แรงทดก็จะดีโอ้โห ต้องบอกว่าล้อลอยจริงๆครับ นี่ครับ เอายกทิ้งเลยครับนี่ฮะ ยกไปเลย ดูครับ ล้อลอยไปแล้วอ้าว โอ้โหเล่นล้อลอยกันเกือบทุกคันครับวันนี้ฮะ <laughs> เอาครับรถไถจะต้องไถช่วยครับ ดันขึ้นนิดนึง เอาแล้วครับ รถไถดันนิดนึงเอาฮึบ อ้าว เอาฮึบ เอายัง ยังฟรีอยู่ครับยังฟรีอยู่ครับ โอ้โห เอาครับ <laughs> เอาแก้ตัวใหม่ครับเอาอีกครับ ฮึบ โอ้โหไปได้ครับเอาครับ โอ้โหไปได้ไปได้ครับ ต้องแก้ตัวใหม่ครับ สุดยอด นี่แหละฮะคนขับรถดั้มใจต้องสู้ครับ เอาเอา <laughs> ป้อ สุดยอดครับ ถอยมิดดั้มเลยครับทีนี้ครับนี่ฮะ รถดั้มใจต้องสู้ครับ ล้อเล็กนะครับนะฮะล้อเล็กก็จะจมง่ายนะครับถ้าล้อใหญ่ก็จะดีนิดนึงนะฮะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของคนขับด้วยครับอ่าจะต้องใช้ความสามารถกันนิดนึงนะฮะ อ้าวเสร็จแล้วครับ ออกตัวเดินหน้าเลย นี่ แน่นอนครับคันนี้ เกียร์สองลูกครับโอ้โห นี่อ่ะนี่อ่ะโอ้โหโอ้โห สุดยอดครับ แจ๋วครับคันนี้แจ๋วครับ ผู้หญิงขับรถดั้มซิ่งครับนี่ฮะ เรามาชมน้องอ้อครับ ดูลายครับดูลายครับเอาครับปล่อยครับอุ๊บ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ อ่าเรียบร้อยโอ้ยแน่นอนครับ ลูกพี่เทรนมาอย่างดีครับ <laughs> อ้าวอ้าวเรียบร้อยครับโอ้โหผิดล่องไปนิดนึงครับอือหือ อ่าใช่ใช่หลุดล่องนู้นมาตกล่องนี้ครับเอาไม่เป็นไรครับสู้กันใหม่ครับมา เป็นกำลังใจให้กับน้องอ้อครับโอ้โห ผู้หญิงขับดัมซิ่งก็สู้ครับ นี่ เอาเถอะหน้าเขาไปได้ฉันก็ไปได้ ถอยให้สุดแล้วก็ยกเลยฮึบ โอ้ เรียบร้อยครับสุดแล้วครับนี่ ยกนิ้วให้เลยครับ ผู้หญิงขับดัมซิ่ง ก็ทำงานได้ครับนี่ฮะ แม่ รถเขาบึกบึนมากๆเลยครับนี่ฮะใหญ่โตมโหฬารจริงๆล้อก็ใหญ่ เอาเลยฮึบ ฮึบ โอ้ดูล้อหลังเลยครับดิน เปิดปากมอมแมมหมดเลยครับ เหมาครับเอา เอา นี่ครับเอาเอา เอาครับเอา เอาครับโอ้โหแน่นอนครับโอ้โห ขึ้นได้ครับสุดยอดนี่เห็นเปล่าผู้หญิงขับดัมซิ่งก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ นี่ครับช่วยกันทำมาหากินครับวัยรุ่นสร้างตัวครับ